สวัสดีเด้อจ้า พบกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ กินกาแฟนำกันค่ะ กาแฟดำต้มสุกใหม่ๆ ฮ้อนๆ นะจ๊ะเนี่ย เพื่อนๆ ก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ นอนหลับฝันดีอยู่บ่คะเมื่อคืนนี้ ตื่นเช้ามาก็มีแต่ความสดชื่นสดใสนำชีวิตเด้อจ้ะเด้อ มา กินกาแฟนำเอื้อยค่ะ อากาศดีดีอยู่บ้านสวนนี่ค่ะ อากาศดีขนาดเลย เบิ่งฟังเสียงไก่ขัน โอ้ย มีแฮง มีแฮงค่ะ แฟนเอื้อยย่างออกกำลังกายรอบเฮือนครึ่งชั่วโมง อันนี้ก็ประมาณ 10 นาทีก็แล้วดอกค่ะ เบิ่งแดดออกเนาะค่ะเนาะ แดดกำลังส่องแสง ตรงกับเบอร์ยาง เขียวๆ ซะค่ะ นำสวนนี่ ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติสร้างมา หน้าบ้านเอื้อยนี่ก็เป็นถนนดินแดงอยู่ค่ะ ที่จริงมันต้องเป็นถนนคอนกรีตแล้วค่ะเนาะ ปีนี้ เพื่อนบ้านเพิ่นลดบ่ยอมเฮ็ดที่ทางราชการเนาะค่ะเนาะ ทางกรมแต่ซั่น เทศบาลบ่ค่ะ อันอื่น สองที่ติดกันค่ะ มันก็เลย เพิ่นก็เลยหยุดตรงอยู่หัวสะพาน ทางเฮือนเอื้อยนี่มันมีสะพาน มันเป็นร่องน้ำเนาะค่ะเนาะ เป็นแม่น้ำน้อยเสีย เพิ่นก็เลยเอาออกมาแล้วเพิ่นก็เลยหยุด เพิ่นก็เลยเอาอุปกรณ์หนีไปทำหม่องใหม่ค่ะ โครงการก็ย้ายไปทำหม่องใหม่ละ เสียดายอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าคำซั่นมันก็เป็นหน้าบ้านเอื้อยนี่ก็เป็นถนนคอนกรีตไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ขับรถขับเรือก็สะดวกขึ้น มันบ่มีฝุ่น อันนี้เป็นถนนดินแดงอยู่ค่ะ เพื่องบนำมาอีกก็ยาวนานเอื้อยว่า แต่ทางหลังเฮือนเอื้อยไปพุ้น หลังสวนเอื้อย มันสิเป็น <coughs> เป็นถนนคอนกรีตแล้วค่ะ เพิ่นทำเพิ่นก็นั้นแล้วล่ะ เพราะมันเป็นถนนรอบข้างเนาะค่ะเนาะ ก็คิดเสียดายอยู่ แต่ก็บ่ว่ากันค่ะ นานาจิตตังเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอาจจะ ในอนาคตเพิ่นอาจสิคิดเสียใจก็ได้ แต่มันก็สายเสียแล้วแม่นบ่คะ ที่จริงก็เพื่อนบ้านนั้นเพิ่นก็เฮอหมดเนาะค่ะเนาะ ทุกคนเสียสละหมดแม่นบ่คะ บ่แม่นว่ามีแต่เพิ่นเสียสละ ที่มันก็มีพอๆ กันเนาะค่ะเนาะ ของเอื้อยตุ๊กตานี่ก็ยับมาเฮอแล้วนะคะ ยับที่เฮอ เอ็ดฮั้วใหม่หมดค่ะ เอื้อยก็ได้ เอื้อยก็ลงทุนไป อ้ายเอื้อยเอ็ด ลงทุน แฟนเอื้อยก็มาซ่อย ตอนที่เอื้อยมาปีที่แล้วก็พากันเอ็ดเนาะค่ะเนาะ ยับเฮอหลายเด้อค่ะ ยับเผื่อเลยค่ะ เกินที่ว่าเพิ่นนั้นเอาหลักมาปัก อันยับเข้ามาอีก เพราะคือมันสะดวกเนาะค่ะเนาะ เพราะเฮาเอาไปนำบ่ได้ว่างั้นเถอะ เพราะมันเป็นไหล่ทางแม่นบ่คะ ไหล่ทางเบี่ยงทาง อันนำโฉนดที่ดินนี่มันก็อยู่นำของเฮาอยู่แล้ว เอื้อยมาคิดแบบนี้ก็เลยยับเฮอ เอ็ดตรงซื่อเนียดเลยค่ะ ทางหน้าเฮือนเอื้อยนี่ ก็ แล้วเพิ่นบ่ได้ซะ <laughs> มีการฟ้องร้องกันเลยค่ะ อันที่ดินนั้นขยับขยายที่ดินนี่ก็ได้ เพิ่นก็เลยทางอันที่เพิ่นมาเอ็ดอันทาง ทำทาง เพิ่นก็เลยขนอุปกรณ์หนีเลยค่ะ ไปทำที่อื่นเลย อุปกรณ์ก็บ่มีเลย รถแทรกเตอร์ ทรายเสยมันก็ดุดทั้งหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยย้ายไปหมดเลยค่ะ ย้ายไปทำอันโครงการใหม่ อยู่สายเส้นใหม่ ก็เอื้อยแฮ่งเล่าให้ฟัง ก็เอื้อยก็เล่าไปหลายคลิป แต่ว่าลางเทื่อมันอยากแชร์เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเพิ่นถนนหนทางเพิ่นทางกรมทางหลวงเพิ่นเอามาลง ทางเทศบาลมันเอามาลง เฮาก็ต้องช่วยกันแม่นบ่คะ อันเฮามัวแต่อันยืนกระต่ายขาเดียว บ่ยอม บ่ยอม ก็มันก็เลยมีปัญหา ก็ขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยค่ะ ทางเทศบาลกับอันเจ้าของที่ดินนี่ค่ะ มีการปักป้ายใหญ่ๆ เลยนะคะ บอกห้ามบุกรุกพื้นที่ส่วนบุคคลทุกกรณี เพิ่นบอก เพิ่นก็แสดงว่าเพิ่นชนะเนาะค่ะ ทางรัฐบาล ทางเทศบาลมันก็ เพราะเพิ่นทำเรื่องมานานแม่นบ่คะ เพิ่นก็เลยสงสัยนะเป็นนั้น บ่อยากกินเส้นกัน ก็เลยเพิ่นก็เลยบ่เว้าต่อ ก็คนเพื่อนบ้านมันก็บ่พอใจค่ะ ก็บ่พอใจเยอะเนาะค่ะเนาะ เพราะความเจริญมาฮอด ถนนหนทางมันบ่ฮอดง่ายๆ แม่นบ่คะ ก่อนมาเป็นถนนดินแดงนี่ก็ยาวนานนะคะ ก่อนทางหลวงเพิ่นเอามาเทถนนเป็นถนนดินแดง ก่อนเอามาเป็นถนนซีเมนต์ แล้วก็อย่างนั้นก็เป็นลาดยางเนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องใช้เวลา งบมาจั่งใดแม่นบ่คะ อันนี้เอื้อยก็คิดว่า ทวงความเจริญเนาะค่ะเนาะ พูดกันตรงๆ หรือว่าในอนาคตเพิ่นอาจสิคิดก็ได้แม่นบ่คะ แต่ว่ามันก็สายเสียแล้ว เพราะว่าอันโครงการก็ย้ายไปหม่องอื่นเสียแล้วซี้นะคะ ก็ได้แต่ดูแม่นบ่คะ ได้แต่ดูแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่มันจะมาแม่นบ่ อันนี้ก็เป็นข้อคิดสำหรับถ้าว่าแถวชนบทเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเฮาคิดว่าเฮาถูก ที่จริงมันก็ถูก มันเป็นดินของเฮา แต่ว่าทุกคนก็เสียสละหมดเลยค่ะ บ่แม่นแต่ว่าเพิ่นน่ะคือเพิ่นเสีย เพราะว่าตามไหล่ทางของแต่ละคนนี่ก็มันยาวอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ มันก็พอๆ กันระดับความกว้างของที่ดิน เอื้อยตุ๊กตาเลยเสียดาย เสียดายค่ะ ก็เลยหน้าบ้านเอื้อย Tutaphafan เป็นถนนดินแดง หลังบ้านเอื้อย Tutaphafan เป็นถนนเทคอนกรีตค่ะ ถนนปูนซีเมนต์ บัดนี้อันรถแล่นนี่ฝุ่นกุบค่ะ ทางเฮือนเอื้อยนี่ฝุ่นถนนดินแดงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่มีเผอมาหดแม่นบ่ค่ะ เพราะมันเป็นถนนธรรมชาติ ที่เพิ่นเทแล้วคนเที่ยวซี้ค่ะ อ่ะ ก็บ่ว่ากันค่ะ ผ่านไปแล้วคือมันผ่านไปเนาะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังอีกรอบ เพราะว่านั่งกินกาแฟนำกัน เอื้อยก็อวยพรให้เพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนมีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่มานั่งกินอันจิบกาแฟนำเอื้อย Tutaphafan นะจ๊ะเด้อ โชคดีกันทุกคนเลยค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ